ทุกคนครับ ตอนเนี้ยเราอยู่ เฮ้ยวิ่งเล่นอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยวิ่งเล่นอะไรกัน ไม่กลับกล้องแป๊บนึงนะ เฮ้ยวิ่งเล่นอะไรกัน วิ่งเล่นอะไรกันอยู่นู่นเลย นี่อยู่นู่นเลยซูมซูมให้นะ ยีดาวยีดาวกล้องก็เป็นไรอะ น้ำก็ดาวนะบอสทำกล้องพี่เพื่อโอ้ย ขอรีกล้องมาหนึ่งผมรีกล้องแล้วโอ้ยผมกูจะรีกล้อง เอาวิ่งเล่นอะไรกันอีกละ ภาพเขากูโอ้ สภาพคือหันกล้องไม่ได้ด้วยประเด็นอะ เออเพิ่มแสงหน่อย เฮ้ย <coughs> กูไปที่อื่นแล้วจ้าไปรอละ ทุกคนเดี๋ยวผมขอลุกขึ้นแป๊บนึงนะ มาทุกคนผมลุกขึ้นแล้ว เฮ้ยไปไหนกันวะ อยู่นู่นอยู่นู่นเดิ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 น
กินหนมไง
อ้าวกินขนมเหรอ ไหนกินขนมอะไร
มันเมนู
เนี่ยสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
ท่านผู้ชมครับดูนี่ครับสวัสดีครับ ดูนี่มันติดกันเป็นบุ้ยเลย
เฮ้ย
โอ้โห
ขนาดกับการทำยูทูบอะ
มันมาจากสะพานนะครับคุณผู้ชม
แล้วมันเกี่ยวอะไร เนี่ย ห้ามเข้าไปนะย้ำว่าห้ามเข้าไปห้ามเข้าไปนี่ห้ามเข้าไปห้ามเข้าไป มันเหมือนเข้าไปข้างใน อะไร ซ่อนกล้องนะ จะซ่อนกล้อง จะซ่อนกล้องนะ
โอ้ โคตรเลย นะถ่ายอีก
เออ
ถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเคท่านผู้ชมดูนี่นะปี๊บโคตรเป็นเลยครับตอนนี้
เฮ้ยโยนทำไม โยนทำไมวะ เออ
ก็มันเหม็นไง
มาไปนั่งเล่นกัน
จบจากแล้ว
เอ้ยยังมันยังไม่จบมี20 นาทีอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ในงาน20 นาทีอ่ะ
เฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้า
นะออกไปอยู่ข้างนอก20 นาที
เอ้ยไปนั่งตรงนู้นกันไปนั่งตรงนู้นกันไหม
ใครจะเข้าบ้าน20 นาทีเนี่ยนั่ง20 นาทีอ่ะนางบอสแม่เนี่ย ให้น้ำขอบคุณและชนะนะคะท่านผู้ชม
แล้วหันกล้องยังไงวะ ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้อ่ะ ทุกคนหันกล้องยังไงอย่าลืมบอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ ทีแรกว่าจะอัด20 นาทีนะโบ๊ทแต่พี่อัดแค่10 นาทีพอ10 นาทีพอ จะลง YouTube
ถ้า20 นาทีมันจะนานกว่านะไม่ใช่มันจะไม่นานกว่านะถ้า20 นาทีอ่ะใครไปถึงรถนั้นคนนั้นชนะ
โอ้ยอากาศดีมากวันนี้ พี่ซันคุงถ้าพี่ไม่เห็นคลิปนี้พี่ต้องตามผมเสือท้าวอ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 น ให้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 ผม จะแอคโคทำไมวะ
อันนี้วัตถุกีวัตถุรสได้รสเหม็นถ้าเราทำแบบนี้มันจะกลายเป็นรสเหม็น แต่ถ้ากินธรรมดาจะไม่เป็นรสเหม็น
ทุกคน
ทุกคนดูนี่นะ
อามิลินฝากถือกล้องหน่อยนะ
จุ่มแล้ว บีบ จุ่มแล้วนะจุ่มแล้วนะบีบ
เฮ้ยพวกทำไม
มันรสเหม็นไง
โอ้ยหยอกหยอกหยอกนะครับท่านผู้ชมหยอกหยอกหยอก มาเดินมาเดินมา
เอ้ย
เราจะพา หนูไม่รู้ว่านั่งในห้องแอร์หรือเปล่าแต่น่าจะนั่งไม่ได้ทุกคน
นี่ไงร้าน ท่านผู้ชมชอบนี้หรือเปล่า อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ กินหน่อย กินหน่อยได้ ให้ผู้ชมแบบว่าคนไทยชื่อว่าบีท เรานั่งตรงนี้กันไหม
ไม่ไปนั่งตรงนู้น
เอาเลยครับท่านผู้ชมใครนั่งตรงนี้ก็เอานะชนะ
เฮ้ย
ใครนั่งตรงนี้ก็เอานะชนะ
ขออภัยในกล้องเร็วนะคะท่านผู้ชม
ใครนั่งเก้าอี้ดีหลังคนนั้นชนะ
เออ
เต็มด้วยนะ มันนั่งคนสุดท้ายนะ ใช่ไม่ชนะ
ถ้าโบ ทนั่งคนสุดท้ายอ่ะ
ให้ลูกอ่อนคนนั้นชนะ
ใครไปถึงหน้าห้องแอร์ก่อนคนนั้นชนะ ผมไม่อยากอยู่คนเดียวอะ ขออภัยในกล้องสั่นนะครับพอดีวิ่ง
คน
เล่นบิเลนอะไรวะเนี่ย
ที่เป็นแพ้นะ
แพ้ก็แพ้
ให้ไปถึงตรงเราก่อนคนนี้ชนะ ให้ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวโทรศัพท์ตกเดี๋ยวนะนี่ทุกคนระวังโทรศัพท์ตกนะเนี่ย ผมต้องระวังโทรศัพท์แม่ผมตกไม่งั้นแม่ผมด่าแน่นอน 100% ส่วนอายุผมไม่บอก เอาแม่เป็นคนฟังไปเร็วแล้ว เฮ้ย เอ้ย เลยลายพี่วิ่งมาตรงนี้
ไอ้ของนายชายที่อยู่คนละชนะ
ใครไปถึงรถน้องมิลินก่อนคนนั้นชนะ
ใครไม่ถึง ถ้าไม่ถึงรถของเบอร์เก่าคนนั้นชนะ
ใครถึงก่อนคนนั้นเห็นกระสือ ใครถึงที่หลังคนนั้นเห็นกระสือ ใครถึงที่หลังคนนั้นเห็นกระสือนะ
ใครไปอยู่ตรงโลกของชนะ
ไอ้เหี้ย
หมดแล้วว่า ไม่เป็นไร
ทุกคน ขอโทษที่หายไปนานนะทุกคน
ทุกคนครับใครไปถึงเรื่องของเราชนะ นะครับทุกคน
เอ้ยจ้า เอ้ย
ทุกคนดุย
ฝาก ถึงกล้องให้หน่อยนะ
โอเคทุกคน
อย่าทำโทรศัพท์
ใคร อ่ะอยากทำอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะอยากให้ลงคลิปใหม่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป
เราจะย้ายมาทำคลิปเต็มแล้วนะคะทุกคน
ใช่
เพราะคลิป short ยอดวิวไม่ค่อยเยอะเลยแต่เรายังทำคลิป short อยู่นะครับใช่ไหม
ใช่คลิปซอมบี้
เราจะลงหรือว่าเรามาสัปดาห์ละครั้งหรือว่าเรามาทุกวันคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับหรือว่าเรามา แต่ว่าผมจะลงคลิปช้านิดนึงนะเพราะผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ใช่ เอาไป ถือ
อุ้ย
วางไว้ตรงนี้นะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โอ้ยสภาพต้องถอดรองเท้าเนี่ย
ถอดทำไม พี่ถือโทรศัพท์ให้
ไม่เป็นไรครับ ต้องเดินไปทีละข้าง
ใครจะเอาอีกไม้หนึ่ง
ไม่รู้
เอาเปรมเอาไปหนึ่งไม้ มิลลินกับเปรมใครจะเอา เอาเปรม
เออ เออเออเออ เออ